กับบ่มีไอ้ป่านนี้
แต่ดำน้าเก้าทงกับพ่อเมียป่านนี้มาชันมาน่ะนะ
ใส่ไปคือร้อยกับบ่เมื่อยป่านนี้
มันแล้วคือร้อยกับพ่อเมียป่านนี้
วินนี่กับบอกบอนว่าดำนาเก้าทงกับบ่มีป่านนี้วินนี่ว่าขึ้นดอยกับบ่มีป่านนี้
คุณนะ
บ่มีละทุเต้นว่าฉัน
แป้งไหลเข้าตากับปานนั่นบ่เหมือนตากับพ่อคืน
เต้นว่าฉันปั่นว่าเลี้ยงปีเอารถเว้ย
เออ มันเป็นพีเขาเจ้าจูนแล้วละโฉ
น้ำหวานถึงใจ น้ำหวาน
รอสักครู่เราก็จะประกาศผลคะแนนนะครับผม
ฮะ
เอามิโซตัวเป็นอย่างก็ไปย่างเปิดเจอเปิดเจอเปิดเจออยู่ผู้เดียวมิโซ
มิโซเขา
เธอก็จะเธอคือสิว่าเธอสวยทุเลิศเนาะมิโซเนาะครับแต่ดอกเพื่อนน่ะนะ
มันถือว่าสวยอย่างมันลักษณะที่เป็นน้ำบ่พอปุ๋ยนี่นะ
แล้วว่า วินนี่ว่าอีนี่นี่อีน้อยๆกันคืนแล้วมันลงมาเปลี่ยนว่าซะเนาะอีน้อยๆเนี่ยซะเนาะ
ไอ้น้อยๆนี่
น้อยๆหลายๆ
น้อยๆเนี่ย
อีน้อยๆหลายๆน่ะ
อีหลากินแล้วล้มบ่เป็นกิโล
กินหน่อยร้อยรู้ถึกสุดซื่อๆได้น่ะ
บอล
เคยบ่ถึงสุด
จะไปหาท่วงเขาอีน้อยๆว่าสันบ่เบิ่งเจ้าของนะอีแม่โฉ
200พูนเนาะ
อันนี้ทีมสาม
สาวแดนเซอร์ลำซิ่งประกอบไปด้วยน้องเน็ต น้องเกต ออกมาตรงกลางเลยครับผม แล้วก็น้องเบิร์ดครับผม ได้ที่ 3รับรางวัลเงินสด 100,000 บาทครับผม
เลิศเลยนะฮะ
รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันส้มตำลีลา โอ้ บัดใดในอำเภอผาเขากับมาของแปลกเนาะสูง
รางวัลชนะเลิศการแข่งขันส้มตำลีลาได้แก่
ทีม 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 ว้าย
น้องตาหาแดง
ว้ายสูง
และแน่นอนครับ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งก็คือทีม สาวนานตายได้ที่สองนะครับ ส่วนสามสาวเมลีได้ที่สี่ครับตำดีตำอร่อยนะครับ แต่ได้ที่สี่นะครับ ต้อง
ตอนนี้ในอำเภอกำลังชมนมอยู่นะครับกำลังชมนม
กรรมการ
บอลตัวคือบอลตัวคือบ่มีนมไปในอำเภอบ่ายคือโม นมตัวไปใดนะนะ
อันเอาให้ผัวดูดแล้ว
บ่มีนมไปไหนอำเภอบ่าย
รางวัลชนะเลิศเป็นของทีม
น้องตนาแดน
แดนนะครับ
ได้รับเงินรางวัลทั้งสิ้น 3,000 บาทปาดในบุรพันธ์ผู้น้อยสูง
และรองชนะเลิศอันดับหนึ่งหรือที่สองได้แก่ทีมสาวนานตาย
บ่แม่นผมเป็นผู้ชายครับนี่
บุระ โอ้ สนุกสนานครับทีมนี้ สนุกสนานมาก
ครับ และ
สาวนานตายได้รับเงินรางวัล 2,000 บาทครับผม
ครับ
ประกอบไปด้วย น้องน้ำหวาน น้องมิสุบ แล้วก็น้องแอปเปิลครับผม
ครับผม
เออ <laughs> ตกลงบอลมีเมียแล้ว
แม่นครับ
กราบเรียนเชิญท่านนายอำเภอร่วมถ่ายภาพนะครับ
โอ้ เขามาพ้ออยู่กลางป่า ซุมเจ้ากับบ่ย้านตินี่นะ
แล้วลืมแล้ว
โอ้ มาแต่หนองตานาว่าติ หนองตานานี่ตำบลหยังครับผม
อันตำบลท่าเจ้าข้องค่ะ
เออ โอ้ โอ้
อยู่ติดชายแดนทางสีบุญเรืองค่ะ
เออ ความอำเภอกับประกวดกันได้ติ นึกว่าแม่นประกวดแต่อัน
อำเภอเดียวกัน
โอ้ ความตำบลนะ
ชายแดน
โอ้
โอ้ อันเพิ่นขอไปเมื่อคืนนี่ค่ะเพิ่นขอประกันไปหว่าง
เออ
2 ทุ่มกว่าว่า เมื่อคืนนี่มันมีสองทีม
เออ
เพิ่นก็ขอมาทีมหนึ่ง เพิ่นว่ามีอีกบ่ อยากให้มันมีหลายๆ ทีม
เออ มีสีสันเนาะโอ้ย
แม่น
ซุมโตมาเนี่ยม่วนจังเว้ย
จังซี่แล้ว เห็นบ่ ถ้าบ่มากะเนาะ
เออ เนาะ เออ ม่วนย้อนซุมโตนี่ล่ะนี่นะ
บอกว่า 4 โมงเช้าผู้ดูลุกขึ้นแต่งหน้าตั้งแต่ตี 5 พุ้นน่ะ มานอนถ่ายที่นี่จะว่าเหงาเบิด เจอกันมื้อแลงพ่อ
จ้า
ค่ะ
โอ้ย ถ่ายทีมงานเพิ่นอีกผู้หนึ่งเนี่ย น้องไอติมจ้ะ น้องไอติมจ้า ถอดวิกออกแล้วเป็นจังซี่ได้อจ้า
ร้อนมากเลยค่ะ
ร้อนมากเลยค่ะ นี่หนึ่งในทีมงานผู้ชนะเลิศค่ะ เลิศค่ะ เลิศค่ะ เอาหนีไปได้นะ หนีไปได้นะ ผู้ชนะเลิศอะนะ โอ้ย เป็นผู้หญิง ผู้หญิงคือสูบจ้า
อันรับวิกเมียมาใส่ครับ ก็เลยถอดออกแล้ว ก็เลยมายืนสูบยาถ่าเมียมาฮับครับ
<laughs> เอาเมียเห็นใส่ชุดนี่เขาสิบ่ตกใจติ
กับเมียนั่นแหละครับ เป็นผู้หาให้นะชุดนี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ